โอมุยโชเปอร์ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ เมนูตำกะหล่ำปลี แต่รอบนี้ขอตำแบบเส้นสด ดูจบแล้วช่วยบอกหน่อยครับว่าเมนูนี้ควรได้กี่คะแนนดี สำหรับเมนูตำกะหล่ำปลีต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบกินมากๆ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยกินเมนูนี้ไหม หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยกิน แต่บอกเลยเมนูนี้แซ่บอร่อยแน่นอนครับ
ช่วงระหว่างที่สองคนนี้ช่วยกันผมก็ไปทำหน้าที่อื่น และตอนนี้ฟีฟ่ากับน้องมะหมึกก็เตรียมกะหล่ำปลีให้เราพร้อมแล้วครับ
เวลาทำเมนูส้มตำทุกครั้งก็ต้องมีเส้นด้วยนะครับ และที่ผมกำลังลวกอยู่เป็นเส้นหมี่นุ่มๆ ว่าแต่มีใครชอบบ้างครับ สำหรับเครื่องปรุงส้มตำตอนนี้ก็พร้อมหมดแล้ว ได้เวลาตำแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกเราจะมาตำพริกกระเทียม ใส่พริกกะเหรี่ยงด้วยนะครับ เพราะว่าอยากได้แบบเผ็ดๆ ไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับทุกคน ได้มาประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ มาที่ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ถั่วฝักยาว สำหรับขั้นตอนนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่ต้องตำให้มันละเอียดมาก พอได้ที่แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปต่อเลยนะครับ มาที่เครื่องปรุงความแซ่บเราก็ต้องใส่ปลาร้า แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บ ผงนัวก็คือขาดไม่ได้นะครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาอีกสักหน่อย แล้วก็จบด้วยบีบมะนาวลงไป สำหรับมะนาวผมอยากได้แบบเปรี้ยวๆ หน่อยนะครับ ก็เลยใส่เยอะหน่อย
ช่วงระหว่างรอน้องมะหมึกบอกว่าหิวมากก็เลยมารองท้องด้วยขนม
มาต่อกันที่เมนูตำกะหล่ำปลี ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่ใส่เส้นแล้วครับ สำหรับเส้นกะหล่ำปลีที่เราซอยวันนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ใส่ในครกเสร็จหมดแล้วก็ตำให้เข้ากันให้มันนัวๆ ไปเลยครับ เสร็จหมดแล้วไม่รอช้ามาเทใส่ขันโตกที่เตรียมไว้
จัดเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้ สำหรับส้มตำครกนี้พอจะทำใครหิวได้บ้างไหมครับ แต่ที่แน่ๆ พวกเราหิวกันมากๆ แล้ว เดี๋ยวจะขอตัวไปทานกันก่อนนะครับ ว่าแต่มีใครสนใจมาทานด้วยกันไหมครับ